สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้ะมาจากวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ว่าก็บ้านพี่โยจะมีงานบุญงานกฐินนะจ๊ะนี่ พี่โยก็เตรียมตัวเอาของไปทำโรงทานเลยจ้ะแต่ว่าพี่โยก็ เดี๋ยวจะ ล้างฝรั่งก่อนเดี๋ยวจะเพราะว่าฝรั่งที่ว่าได้มาน่ะยังไม่ได้ล้างได้อะไรนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะล้างเสร็จแล้วก็จะไปเชาะไปอะไรก็ ไอ้วัดนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาดูว่าพี่โยสั่งฝรั่งมาเท่าไหร่นะจ๊ะนี่เดี๋ยวมาดูกันเด้อจ้ะนี่ จ้ะอันนี้เป็นฝรั่งที่พี่โยสั่งมานะจ๊ะนี่อันนี้สั่งมาสี่สิบโลนะจ๊ะ พี่โยก็เปิดน้ำใส่กระมังไปเลยเลยจ้ะเดี๋ยวก็จะแกะ ฝรั่งใส่เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยว ตอนล่างก็เด็ดควรเด็ดอะไรไปพร้อมนะจ๊ะนี่
แกงไปล่างเรื่อง
มันแกะมันไม่เคยแกะเลยด้วยจ้ะนี่ แกะได้ไหม
สวัสดีค่ะเอฟ ซี อย่าง
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
แกะให้มันดีๆ เนี่ยมันมีผมอยู่เออมันไปดึงแล้วมันก็ยิ่งจะแน่นใหญ่ดีนะ ใส่ลงไปเลย
ด้านนอก
ฝรั่งลูกสวยๆด้วยจ้ะนี่
ด้าน อยากจะได้หอมกระเทียมมาแล้วจะเจ้าเก่าเจ้าเดิม หอมแห้งกระเทียมแห้งแต่
พี่โยจะเด็ดควรไปพร้อมเลยจ้ะ
หนู
หนูว่าทำไมไม่ดีกว่า
แก้ม น้ำหมักผมก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ตัวนี้ไปล้าง
นี่เดี๋ยวน้อง
สวัสดีจ้า
นี่น้องหนิงก็จะมาช่วยด้วยจ้ะนี่ อันนี้เป็นฝรั่งที่ว่า ปลอดสารพิษนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยสั่งของน้องที่ว่าทำงานอยู่โรงพยาบาลด้วยกันนะจ๊ะเขา ปลูกแล้วเขาก็ห่อถุงห่ออะไรเอาไว้นะจ๊ะ ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรเลยจ้ะ น้องปลูกแบบธรรมชาติ แต่ว่าลูกสวยดีเลยจ้ะนี่ โยสั่งมา ตอนแรกก็ว่าจะเอานั่นแหละจ้ะแต่ว่าน้องบอกว่ามีอยู่ประมาณ
พี่เขาเก้าอี้นี่นะ
สามสิบสี่สิบโลนะจ๊ะ
ในห้องน้ำเยลี่น่ะ
โยก็เลยหามาได้ประมาณสี่สิบกิโลนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะให้ น้องลานแล้วพี่โยก็จะช่วยลานเลยจ้ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูก็ก็วัดอีกทีนึงนะจ๊ะเพราะว่าตอนที่จะไป ทำโรงทานเจนะจ๊ะ จ้า อันนี้น้องแนนก็มาช่วย หลานอีกคนนึงนะจ๊ะนี่ นี่ จะเต็มเข่งเลยจ้ะนี่ยังเหลืออีกถุงนึงนะจ๊ะสี่สิบโลนะจ๊ะ จะใส่หมดไหมเนาะเข่งนี่เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะจ๊ะ ลูกสวยดีจัง พี่โยลองชิมดูแล้วนะจ๊ะหวานของน้องดีอยู่เพราะว่าน้องเคยเอามาขายกับโรงพยาบาลเลยจ้ะพี่โยเห็นว่า มันหวานอร่อยดีพี่โยก็เลย สั่งพอดีกับบ้านจะมีงานกฐินพี่โยก็เลยสั่งน้องไว้เลยนะจ๊ะ ว่าเหลือไปให้ตอนทำโรงทานอะไรอย่างนี้ได้นะจ๊ะ
คนช่วย
จะเดี๋ยวให้น้องลาไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวไปดู ตอน แจกะโรงทานเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยไปเตรียมถาดเตรียมมีเตรียมอะไร ไปไป เชาะก็ลงไอ โรงทานกับวัดเลยนะจ๊ะ จ้า พี่โยก็มาที่วัดเลยจ้ะนี่ คุณฝรั่งเลยพร้อมเสียงก็อาจจะดังนิดหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีเพลงมีอะไรนะจ๊ะ โยมช่วยแอนโยมก่อนนะจ๊ะ แค่ไปถืออะไรอะไรเป็นอะไรนะ แล้วก็มีไอติมจ้ะเลยจ้ะนี่ไอติม อันนี้ ไอติม ฝรั่งมา ไอติมมา ลงทานกันเลย จะ โอ้ทำอะไรเนาะจะพโยพาไปเดินดูเรื่อยๆนะจ๊ะนี่แล้วตอนนี้ก็พามาดู อันนี้อะไรเนาะพัดมีนี่หรืออะไรนี่ พัดมีนี่ ลูกชิ้นทอด ร้านอะไรก็มีด้วยจ้ะ เตรียมปอกแตงปอกอะไรไปรอนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยไปช่วยน้องแนนยกฝรั่งลงกัน
ซึ่งรับประทานอิ่มแล้วนะครับก็จะได้มา
อาจารย์นี่ก็จะเป็นตกของพี่โยนะจ๊ะจะมีไอติมแล้วก็มี
สนุกสนานกับแฟนว่าตรงนี้วันนี้อากาศดีนะครับไม่ร้อน
ฝรั่งพริกเกลือนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยจัดสถานที่สักครู่นะจ๊ะ
ถือว่าวันนี้เป็นวันบุญกุศลอย่างนะครับของยายเขียดและลูกหลาน
อาจารย์นี่ น้องแนนก็
ทุกๆคนนะครับอุทิศให้พ่อ
น้องนิ้งก็เตรียมตัวเอา
พ่อดำเนาะพ่อดำแม่จอยนะครับ
ฝรั่งออกแต่ก็จะเชาะไว้ก่อนเลยนะจ๊ะนี่จะได้ไม่เสียเวลาตอนที่ว่า
ซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตมาแล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ก็ขอให้
โรงทานเริ่มเปิดนะจ๊ะนี่
พ่อดำแม่จอยนะครับได้รับส่วนบุญกุศลตรงนี้
ตกใจหมดที่ว่าจะโตจะล่ม
สำหรับลูกหลาน ได้ ทำบุญไปให้นะครับอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ก็ขอให้ได้รับนะครับ
นี่ก็เป็น
ค่อยๆค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะแล้วสายจะขาด
อะไรจ๊ะ ที่แบบโยพามาดูบอกว่านี่นะจ๊ะ
นะครับเป็น พ่อป่ากองครอบกองใหญ่ครอบครัวนะครับ
แม่แมวหล่นออกก็แล้ว
ฉะนั้นนะครับตอนนี้โรงทานของคุณยายแอฟนะครับลูกหลานยายแอฟมาแล้วนะครับ นะครับก็ ของ นางสุไอสุนทรนางคำลองของครอบครัวนะครับก็ได้
เป็น
นำพระป่านะครับมาร่วมกฐินนะครับอุทิศให้คุณพ่อโป๊ะย่าจูพ่อใหญ่แก้ว
ไองานกฐินบ้านพี่โยนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวให้ น้องน้องแนนน้องโดนัทเตรียมทำ นี่ก่อนนะจ๊ะ
แม่ใหญ่คงนะครับก็ตรงนี้ก็ให้ได้รับบุญกุศลนะครับจากครอบครัวของ คุณลุงสุนทรป้าจำลองก็วันนี้อาจจะไม่อยู่เพราะว่าท่านพอดีลูกชายทราบข่าวว่าจากมาของสมรสวันนี้นะครับที่ จอหอ เลยต้องไป ที่นั่นนะครับนะครับขอบคุณครับโอ้มาได้ครับนี่เอาละ เอาละของจากท่านนายกนะครับท่านนายกวิเชียรแต่กระโทกนะครับท่านก็ให้เกียรติมา
จ้ะแล้วก็จะไอ้เชาะเอาไว้แบบนี้นะจ๊ะเป็นชิ้นแล้วก็เวลาเจก็จะใส่แก้วแล้วก็
ร่วมบุญความกุศลนะครับ
โรยพริกเกลือนะจ๊ะ
ที่ท่านเลยนะ ช่วยกันด้วยนะครับรับซองแล้วก็ซึ่งตอนนี้
จะนี่กับน้องแนนน้องนิ้งก็น้องโดนัทกำลังช่วยกันอยู่นะจ๊ะ
เขาบอกว่าตายมากพอเกิดนะครับตายมากพอเกิดซึ่งก็
อันนี้น้องเมย์ก็มาทำเคฟด้วยนะจ๊ะนี่เอาเคฟมาทำเป็นโรงทานนะจ๊ะนี่
ผู้ชายก็มีน้อยนะครับส่วนมากจะเห็นแต่ผู้หญิงนะครับที่มาทำบุญกันนะครับผู้ชายนั้นก็ สูงวัยมาไม่ได้นะครับ
นะจ๊ะนี่พี่โยพามาดูบรรยากาศอีกรอบนึงนะจ๊ะนี่ เช้าวันนี้นะจ๊ะนี่
เอาเชิญครับเดี๋ยวทาง
ในของก็จัดเซตซับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ขอความนอบน้อมที่มีใน
เขาคนแก่ก็มานั่ง
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ
และเกียรติผู้มีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ มาในงานของ การทำบุญกฐิน
นี่นะจ๊ะ
ซึ่งก็จัดกันทุกปีครับหลายวัดก็จัดกัน
โอ้นี่เจ้าภาพก็กำลังถ่ายรูปอยู่ด้วยจ้ะนี่
มีท่านผู้ใหญ่
<laughs>
รู้ที่รู้
จ้า
ว่าเป็นว่ามันก็เราเรียนหนังสือ
นี่ก็จะเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยนะจ๊ะนี่
นี่
โอ้น้องมาเวลเด้อ
การ
เมลีก็มาปัก
การส่งรายงานส่งทำ
ต้นไม้ปักต้นไม้ด้วยจ้ะนี่
ที่คุณครูได้สอนนะครับก็จะมีบอกว่า
โอ้นี่ เมลีก็แต่งตัวสวยเหมือนเจ้าภาพใหญ่เลยนะจ๊ะ
เก่งมาก ดี ดี พอใช้ ร้ เป็นตัวรู้ว่า มหาคำพูดว่าเก่งพอใช้ครับเก่งพอใช้ผมพอตัวรอดได้ เก่งพอประมาณนะครับเก่งพอประมาณ
เป็นเครื่องที่ว่า
ทีนี้มาเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานทอดกฐิน
องค์กฐินน่าจะเป็นเครื่อง อัฐบริขารอะไรนี่แหละจะพี่โยก็เรียกไม่ถูกนะจ๊ะนี่
ทำบุญกฐินซึ่งเป็นมหา
พี่โยก็ได้จะยินมาพี่โยก็เรียกตามนั่นเป็นนะจ๊ะ
มหา มหา เป็นบุญใหญ่ใหญ่นะครับเป็นบุญที่ได้รับอานิสงส์สูงนะครับ ซึ่งงานกฐินก็มี
ญาติโยมพี่น้องก็พากันมาปัก
มาโบก็ได้รับพระบรมราชานุญาตจาก
ต้นกฐินกันนะจ๊ะ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นพระกฐินอาจารย์ คือตั้งแต่
เดี๋ยวพี่โยก็จะปักต้นกฐินกับเขากันนะจ๊ะ
ออกพรรษา มาจนถึงเนี่ยหนึ่งเดือนสิ่งที่มันเป็นธรรมดามันก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าเรา
จ้ะพี่โยก็ร่วมทำบุญ อนุโมทนาไปด้วยกันนะจ๊ะ
ทำความเข้าใจกันให้ถูกต้อง อย่างเช่นว่าเรา ความธรรมดาคือความปกติ แต่ถ้าไม่ธรรมดา
นะจ๊ะ มาปักต้นปลากับพี่โยกันนะจ๊ะนี่
เช่นความไม่ผิดปกติ
เดี๋ยวพี่โยพาไปดูลงทงลงทานอะไรต่อนะจ๊ะเดี๋ยวให้แมรี่ดูเป็นช่วยพิธีการเป็นตรงนี้ไปนะจ๊ะพอส่วนตรงนี้พี่โยก็พามา
หรือไม่ธรรมดาเนี่ยมันจะมีประการสองประการ สองประการคือ ของภาษามันก็อย่างนั้นแหละ
ดูมาวานนี่ได้แล้วนะจ๊ะไปจ้า
แต่ถ้าทุกปี
จ้ะอันนี้ลงทานก็เริ่มเลยนะจ๊ะอันนี้ทำอะไรเนาะลงทานลงนี่นี่
ทุกทุกปีจะมีเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษาวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา
เป็น อ๋อเป็นเค้กเป็นกะหรี่ปั๊บนะจ๊ะมาแจกลงทานนะจ๊ะนี่อันนี้ก็เป็น
วันอัฏฐมีบูชา วันพระพุทธธรรมพระสงฆ์ตรัสรู้
ลูกหลานของแม่ยายเงียบนะจ๊ะนี่โอ้
ตรัสรู้
อนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยจ้ะนี่
ปรินิพพาน
จ้ะเดี๋ยวพี่โยจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะว่ามีอะไรดึงนะจ๊ะวันนี้
หรือการแสดงธรรม ซึ่งเป็นวันพระธรรม มีคุณป้ามาบอก
อันนี้จะเป็นของครอบครัวพี่โยนะจ๊ะก็จะเป็นไอติมนะจ๊ะนี่ไอติมหนึ่งถังใหญ่แล้วก็
ให้เขา โอเคเลย
ฝรั่งกับพริกเกลือนะจ๊ะ
ลึกมองก็ลึกเลย
อันนี้ก็จะเป็นของบ้านดอนทยูหมูซิตแต่ว่ายังไม่มานะจ๊ะนี่แต่ว่าเขาลงทานก็จะเริ่มเปิดประมาณเก้าโมงนะจ๊ะนี่
ครับมีงานทอดกฐิน สนุกสนาน รุ่งเรือง
จ๊ะพี่โยก็มาก่อนอันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้นะจ๊ะ
มี อะไร มีความสุข ทำบุญ
เป็นชาดำนมเย็นนะจ๊ะจากเจ๊เต้านะจ๊ะนี่
บุญไม่ได้แปลว่ามีความสุข หรือแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นทอดของหมู่สิบสี่หมู่บ้านพี่โยเองด้วยจ้ะนี่อันนี้
ความฉลาด ทำบุญและฉลาด
อันนั้น จันที่ทีมงานก็กำลังเตรียมของเตรียมอะไรกันอยู่นะจ๊ะ
ทำบุญและฉลาดขึ้น ทุกคนก็อยากจะฉลาดขึ้น
เออเดี๋ยว
ก็ต้องตั้งใจถ้าอยากจะฉลาดก็ต้องสังเกตพยายามสังเกตพยายามเรียนรู้
จ้า
เรียนรู้แล้วก็จดจำ
อันนี้ก็จะเป็น
จดจำสาระไม่ได้
ของน่าจะเป็นขนมจีนนะจ๊ะนี่ของ
ถ้าจดสาระไม่ได้จะไม่เข้าใจมัน
ลุงเฮียป้าชะเล่มนะจ๊ะนี่
โอ้ย
จ้ะ
ตัดระบบตัดระเบียบ
กาแฟ
ให้เกิดความรู้ความ
เอาเลย
สำหรับเรา
อันนี้ก็เป็น
น้าเอาอะไรลูก
พวก นมเย็นชาเขียวแล้วก็กาแฟนะจ๊ะนี่
การศึกษา
น้าโอเค
ก็รับอาศัย
อันนี้ก็เริ่มแจกแล้วนะจ๊ะนี่ ร้านไหนพร้อมก็แจกไปก่อนนะจ๊ะนี่
เอาอะไรลูก
แต่พี่น้องลูกหลาน คน
เดี๋ยวพี่โยพาเดินดูไปเรื่อยๆตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะเพราะว่ายังเช้าอยู่จะพักว่า พิธีการหรือว่าการแจกโรงทานก็จะเริ่มประมาณช่วงเก้าโมงนะจ๊ะ โยก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะบรรยากาศ
ขอบคุณโรงทานที่ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
อาจารย์นี่ น้องแมวก็มาช่วยด้วยนะจ๊ะนี่แล้วก็ช่วยกันใส่
ถ้าพร้อมแล้วก็ตามสะดวกนะคะสำหรับทุกคนที่มาร่วมบุญกฐินวันนี้
หน้าเลยนะจ๊ะน้ำแมวได้เลยจ้ะ เลยอายุหน่อยก็เลยเรียกน้องแมวนะจ๊ะนี่มาช่วยใส่
ทางด้านดนตรีว่าไงคะพร้อมหรือยัง
ฝรั่งใส่อะไรเลยจ้ะนะ อันนี้ก็เป็น พริกเกลือที่ทำมาไว้
พร้อมจะบรรเลงให้
ใส่กับฝรั่งนะจ๊ะนี่
แขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมกฐินวันนี้ได้รับชมรับฟังได้หรือยังคะ แล้วพบกับท่านผู้ใหญ่โตมากนะคะทางด้านนี้
ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ ขอโมทนาบุญกับพี่น้องที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะตอนนี้โรงทานก็เปิดแล้วนะครับ
จะนี่ก็กินไปทำไปนะจ๊ะนี่
เอ่อ ทางเจ้าภาพนะครับก็ได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องที่นำโรงทานมาแล้วก็ได้ทักทายพี่น้องที่มาร่วมทำที่ทางเพื่อ
อาจารย์นี่ก็ได้เวลาเลยที่จะเก้าโมงแล้วอันนี้คุณแม่ก็มาประเดิมลาดให้เลยนะจ๊ะ ก็เริ่มแจกเลยนะจ๊ะนู้นทางฝรั่งก็แจกแล้วจ๊ะนี่ อันนี้ก็จะให้เจ้าของ คุณตาเนี่ยจะเป็นเจ้าของไอติมตักให้เลยเพราะว่า ตาแกก็จะชำนาญหน่อยนะจ๊ะ
มาโรงทานนะครับมีฝรั่งกินจู
ฝรั่งก็เริ่มเอาได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว มีฝรั่งกินจูด้วยนะครับที่โรงทานนะครับขอรับประทานรับผลไม้ปลอดสารพิษนะครับจากคุณหมอโชค นะครับฉะนั้นก็ มาแล้วก็เลยเชิญนะครับทำบุญร่วมกันแล้วก็มารับประทาน โรงทาน พี่น้องนะครับที่มาแล้วเชิญทุกท่านเลยนะครับที่เราจะได้
ในนี้ก็เป็นเจ้าภาพไอติมนะจ๊ะนี่ ภาพใหญ่ไอติมเลยนะจ๊ะนี่
ทำบุญร่วมกันนะครับรับประทาน อาหารจากโรงทานของ พี่น้อง ชาวตำบลหัวทีนะครับที่
เดี๋ยว
ร่วมช่วยกันนะครับหลังจากที่
ฝรั่งนี่เดี๋ยวจะให้น้องเนนแบ่งเอาไว้ทำทีมได้ด้วยจ๊ะนี่
เรา จะได้ ถวายกฐินก็ประมาณหลังเที่ยงนะครับหลังจากที่น้องกินข้าวกินปลาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ให้ทาง ทีมงานของนักดนตรีนะครับได้รับประทานอาหารก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยฟังดนตรีกันไปเพราะนะครับแล้วก็
ลงทานก็เริ่มทยอยมาจ้ะลูกชิ้นก็เริ่มทอดแล้วจ้ะนู้
ให้บุญกุศลไปด้วย
ฝากกระโปรงไปนั่งเลยไปนั่งเลยค่ะเดี๋ยวเอาฝรั่งมากิน
ได้ทำบุญกองพระไตรกฐินถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับได้มาลงชื่อ
เออ <laughs>
ที่ เจ้าหน้าที่เราที่ได้จัดไว้นะครับเป็นผ้าไตรกฐินที่พี่น้องมาได้ร่วม
แมรี่ก็มา เป็นคนบอกไอติมให้เลยเด้อจ้ะนี่
กันทำบุญนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ไปจดชื่อและท่านก็ อุทิศส่วนบุญกุศลให้ใคร
นี่ก็รอต่อแถวเลยเด้อจ้ะนี่
นะครับก็ให้ โมทนาสาธุไปด้วยนะครับจากนั้นก็พี่น้องตอนนี้กำลัง รับประทานอาหารทางโรงทานนะครับโรงทานเปิดแล้วนะครับมีอะไรก็ ดูนะครับเข้าแถวกันนะครับเข้าแถวกัน
มาบ้านที่มารับ โรงทานก็มีความสุขสนุกสนานกันนะจ๊ะนี่ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่นะจ๊ะ
เพื่อจะได้รับ สิ่งของต่างๆนะครับจาก
มีเวลาก็มา นั่นแล้วก็ได้กินได้นั่นนะจ๊ะนี่
โรงทานของ วัดพระพีเรานะที่พี่น้องได้สละทรัพย์ ที่มาได้รับตรงนี้นะครับพี่น้องมาขอเชิญเลยนะครับ ท่านที่เอามาก็
ลูกชิ้นนี่ก็เริ่มทอดกันเลยเด้อจ้ะนี่เออ
ขอประชาสัมพันธ์พี่น้อง ที่มาร่วมบุญวันนี้นะครับก็จะ
ทีมงานก็ขยันขันแข็งเด้อจ้ะนะ
ได้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในช่วง หลังจากเที่ยงไปแล้วนะครับเราก็จะ ได้แห่กฐินกันนะครับเราช่วยกัน ถืออัฐบริขารนะครับของ
ไปที่นู่นจะลงทาน
ต้นตอปอหลวงพระเดินวัด
เออเดี๋ยวพี่โยต้อง
เรือต่างๆนะครับตอนนี้จะมาช่วยกันในช่วงที่ประมาณเที่ยงนะครับหลังจากนั้นก็มา
มารอชิมลูกชิ้นได้เลยจ้ะนี่
ถวายจะได้มาขับกล่อมบรรเลง
อันนี้เคฟก็เริ่ม
ความบันเทิงให้แก่ฉลอง
เคฟนี่ก็เริ่มแจกเลยได้อจ้ะนี่
กองกฐินในวันนี้ฉะนั้นคุณน้องที่เดินทางมาก็เชิญนะครับมารับประทานอาหาร โรงทานของเรา
นี่ไอติมแมรี่ก็ขายดีด้วยจ้ะนี่
ฉะนั้นนะครับก็
ต่อแถวรอกันเลยจ้ะนี่
รับประทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวนักดนตรีกำลังกินข้าวอยู่นะครับเราจะได้ ร้องเพลงเพราะๆให้พี่น้องนะครับเอาละครับคุณป้าสมมุตินะครับก็ได้มาจดผ้าไตร กฐินหนึ่งผืนนะครับหนึ่งร้อยบาท ก็ขอให้คุณพี่คุณป้าสมมุตินะครับส่วนกระโทกจงมีอายุวันนะสุขภละนะครับ
ฝรั่งนี่ก็ เลยจ้ะนี่โอ้มันไปหนึ่งถาดแล้วจ้ะนี่
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลูกผักก็ขอให้ได้ขายผักได้เยอะๆนะครับขออย่าให้มีแมลงรบกวนนะครับปลูกผักทำการเกษตรวันนี้ คุณป้าสมมุติส่วนกระโทกนะครับก็ได้โมทนาได้มาร่วมจองผ้าไตรกฐินเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย
โยก็พาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้ะนี่
ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ ได้ยินเสียงนี้ก็ ให้มารับส่วนบุญกุศลจากคุณ พี่สมมุตินะครับจากป้ามุ้งของเรานะครับได้ บุญกุศลตรงนี้นะครับขอโมทนาสาธุทุกท่านนะครับก็เป็นบุญกุศล
อันนี้ก็จะเป็นโรงทานลูกชิ้นหมู่สิบสี่ นะจ๊ะนี่นี่ก็เป็นในหมู่บ้านของพี่โยนั่นจะหมู่สิบสี่นะจ๊ะนี่ นี่ก็ต่อแถวรอเลยจ้ะนี่ โอ้ ไฟแรงปวดไม่นอนะ
เสียสละจาคะ มีความขันติความอดทน มันจะเสียชีวิตมีเสียสละมีความสะอาด
นี่ก็เป็นของหวานมาเลยจ้ะ
มีความงาม ทั้งที่ทั้งที่น้ำมีสองอย่างสองประการ
โอ
ก็พูดเยอะแยะ
้ ในของหวานอะไรน้อนี่
เอาข้อน้อยมาอีกข้อนึงเอาข้อนี้ไปอีกข้อน้อย
มันเชื่อม
นี่ก็ถือว่า
น่ากินนะจ๊ะนี่
ความทรงงานของ ความปฏิสัมพันธ์สัมพันธ์ ความรักความติดทนนะครับพี่น้อง
ทางบ้านพี่โยก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยจ้ะนู้น
ต้อง ต้องเต็มใจครับอย่าฟังเพลงนะอย่า นักดนตรีเล่นก็จะตีกระเจ้าจอแข็ง ผมก็จะได้ยุติลองประชาสัมพันธ์ คุณป้า
ตัวนี้ก็จะเป็นโซนโรงครัวนะจ๊ะที่ว่าสำหรับใครที่ว่า
พระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้านี้เป็นปฏิไทย
อยากกินโรงทานหรือว่าอะไรก็มา
ผู้ให้ความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์
กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรได้ด้วยจ้ะนี่จ้ะนี่
กำลังให้บริสุทธิ์ให้ไปแล้วเสียดาย
อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะนี่
ก็จะได้บุญกุศลสูงนะครับ
กับข้าวก็มีจ้ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูกับข้าวมีอะไรเด้งน้อนี่
ทีนี้ปฏิภาณก็มีหลายชั้น มีตั้งแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระอรหันต์เจ้า
โอ้นี่เป็นของหวานจากบอดฟักทอง
พระอรหันต์ก็มีหลายชั้นนะครับ
นี่เป็นต้มจืดนะจ๊ะนี่
แต่โสดาปัตตินะสกิทาคามินะอนาคามินะ
โอ้อันนี้ลอยน่าจะเป็นลาบ
พระอรหันตมรรคนะครับ
โอ้นั่งทำอะไรน้อนั่น
แล้วคนนี้ก็มีหลายหลายชั้นเช่นเดียวกันมีกัลยาณปุถุชนมีปุถุชนเป็นคนธรรมดา
<laughs> อันนี้ถ้าใครไม่ลงทานที่นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะนี่
มนุษย์ก็มีหลายอย่างนะครับมนุษย์ มนุษย์เปโต
เดี๋ยวพี่โยพาเดินดูบรรยากาศในงานด้วย
ซึ่งเขาว่ากันมนุษย์เปโตคุณไม่รู้จักพอ
แถวยาวเลยจ้ะ
สิ่งอะไรไม่รู้จักพอมาป่าเข้ารูถึง
วันนี้วันนั้นพี่โยพาเดินมาทุกที่เลยจ้ะนี่
ท้องเข้าทะเลมหาสมุทร เป็นภูเขาไฟได้หลายลูกนะครับเรียกว่ามนุษย์เปโต
ลงทานก็ยังแจกไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อันนี้แมรี่ก็เต้นมาเหนื่อยเลยจ้ะนี่
ท่านใด ที่อยู่ในบริเวณ
เต้นหลุดแห่มาเหนื่อยมาหากินเลยจ้ะนี่นะ
เพื่อจะมา
ได้ขนมจีนไปได้หนึ่งชามจ้ะ
สร้างบุญสร้างกุศลในการฟัง
โน่นอีกคนหนึ่งจ้ะ
พระธรรมเทศนา
หนึ่งก็ไม่ยอมแพ้เมรี่เหมือนกันด้วยจ้ะนะ
ใน เรื่องของพลังงานอานิสงส์การทอดกฐิน
ทำงานหนักนะจ๊ะนี่วันนี้
ก็ขอเชิญชวนภายในประ
ฝรั่งก็ยังแจกไปเรื่อยๆจ้ะแล้วก็ไอติมก็น้องนี้ก็ช่วยตักไปเรื่อยๆด้วยจ้ะนะ
พิธี นะครับ
โรงทานแต่ละโลก็หมดแล้วด้วยจ้ะนะ
ตอนนี้มัคคทายกก็มาแล้วนะที่แต่งกาย
เหลือขนมจีนอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ
รอด้วยวันนี้เนาะ ร่วมแรงร่วมใจครับปีนี้วัดสารพีของเราถือว่าเป็น
ข้างในก็จะเริ่มทำพิธีการแล้วนะจ๊ะนะ
กฐินสามัคคีแต่มีองค์
เริ่มผ่าจะเริ่มเทศแล้วนะจ๊ะนะ
มีผู้ที่เป็นต้น มีผู้เป็นต้นนะก็คือครอบครัวคุณพ่อ
เคฟก็ยังขาย ยีไปเรื่อยๆด้วยนะ
สุขคุณแม่เชื้อนะครับ เป็นคน
มันทำแผ่นใหญ่
เขาเรียกว่า อยู่ในวัดอยู่ในวาดูแล ได้ยกบำรุง
จ้ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ
วัดสารพี
โรงทานที่ว่า
เป็นเรื่องนานมาแล้ว
งานบุญงานกฐินบ้านพี่โยวันนี้จันพี่โยพามาดูมา นั่นเลยจัน
เมื่อวัดสารพี มีกิจการอันใด ครอบครัวพ่อสุขแม่เชื้อ
พี่โยก็จะแจกไปจนหมดนั่นเลยจ้ะนี่เรื่อยๆหมดวันเลยจ้ะวันนี้
ก็ มี กิจกรรมอะไรต่างก็จะมีส่วนร่วมเสมอกัน
จ้ะนี่ข้างในก็เริ่มทำพิธีการไปเรื่อยๆจ้ะนี่ข้างนอกก็แจกไปเรื่อยๆจ้ะ
ภิปูชยา
โรงทานพี่โยก็ยังสั่งแจกอยู่นะจ๊ะ
อิมินา สักกาเรนะ
แจกไปหมดวันนั่นแหละจ้ะจนกว่าจะหมดนะจ๊ะนี่
ธัมมัง
มะลิก็ไปยืนกินอะไรต่อหน่อยเนาะ
อภิปูชยามา อิมินา สักกา
โรงทานก็เริ่ม
เรนะ
ทยอยหมดไปเรื่อยๆจ้ะนี่อันไหนมาหลังก็ยังเหลืออยู่จ้ะขนมจีนขนมก็ยังเหลืออยู่นะจ๊ะ
สังฆัง อภิปู ชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
เอาแล้วจากคลิปนี้พี่โยก็จะไว้แค่นี้ก็แล้วจะก็พามาดูโรงทาน
ติสรเนนะสห ปัญจ
บ้านพี่โยจากงานบุญงานกฐินนะจ๊ะนี่พี่โยได้ทำมาร่วมเข้าด้วยเป็น
ศีลานิยาจา มา ทุ
เออทีมหนึ่งครั้งแล้วก็
ติยัมปิ
ฝรั่งสี่สิบกิโลจ้ะนี่ก็ไก่หมดเลยละจ้ะนี่
มายังพันเต
ก็พี่โยก็ทำได้ประมาณนี้จ้ะก็
วิสุงวิสุงรัก
มีหน่อยทำหน่อยมีมากทำมากนะจ๊ะก็แต่ว่าก็ขอให้ได้ทำได้อะไรไปนะจ๊ะนี่
ยา ติสรเนนะสห
ว่า
ปัญจ
พี่โยก็
ศีลานิยาจา
ได้ รับความอนุเคราะห์จาก เอฟซี
มาติยัมปิ
นะจ๊ะทุกคนแล้วก็พี่โยก็เลย
มา
เอา
ยังพันเต
แบบว่าความเอ็นดูความรักใคร่ของ
วิสุงวิสุงรัก
เอฟ ซีที่ว่า ทำให้พี่โยมีรายได้เนี่ยจะมาร่วมทำบุญทำทานกับ
ยา ติสรเนนะสห
วัดบ้านพี่โยนะจ๊ะนี่ก็อาจจะ
ปัญจ
ไม่ได้มาทั่วไปนะจ๊ะแต่ว่าก็ถือว่าได้ทำเอาเงินที่ว่า
ศีลา นะโม
เอฟ ซีช่วยดูช่วย
ตัสสะภะคะวะโต
กดไลค์กดติดตามให้พี่โยเนี่ยจะมาทำ
อะระหะโต สัมมาสัม
โรงทาน ร่วมกับญาติพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนะจ๊ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ก็มีงาน บ่อยๆพี่โยก็ร่วมทำไปเรื่อยจ้ะแล้วจะมีงานกฐินงานประปาอะไรอีกนะจ๊ะก็พี่โยก็จะได้ร่วมทำไปเรื่อยๆจ้ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ
ภะคะวะโต
พี่โยรัก เอฟซี
อะระหะโตสัมมาสัม
ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
พุทธัสสะ นะโมตัสสะ